สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
การจัดการฟาร์มเกษตรบางพระนะครับ ครับพี่โบครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้พวกเราจะมาดูการเพาะเมล็ดเมล่อนในระบบโรงเรือนกันนะครับ
ครับ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
ครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพาะกล้าของเมลอนนะครับ การเพาะกล้าของเมลอนนะครับนำเมล็ดเมลอนไปแช่ในน้ำอุ่น สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ในช่วงเช้า และช่วงบ่ายหลังจากที่เราแช่น้ำเสร็จแล้ว ให้นำขึ้นมาบ่มต่อในกระดาษทิชชู่ ใส่กล่องปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อจะทำให้รากแทงออกมาจากเมล็ดเล็กน้อย และหลังจากนั้นเราจะนำไปเพาะต่อในดินพีทมอสนะครับ ในกระถางเล็ก เพื่อจะให้ต้นอ่อนของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปย้ายลงกระถางใหญ่ครับ นี่ก็จะคือตัวอย่างของกระถางเล็กที่เราย้ายลงมานะครับ ครับผม
ค่ะ และในกรณีที่ย้ายลงกระถางใหญ่นะคะ เวลาที่เหมาะสมในช่วงของต้นเมลอนต้นอ่อนทั่วไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ แต่ว่าในกรณีของเราอยู่ในช่วง แปดถึงสิบ วันค่ะ สามารถย้ายได้เลยนะคะ ก็ดูจากช่วงต้นที่สมบูรณ์นะคะ ที่จะมีใบเลี้ยงสองใบนะคะ แล้วก็จะมีใบจริง หนึ่งถึงสอง ใบนะคะ แล้วก็ลำต้นอวบอ้วนค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราทำการย้ายได้เหมาะสมนะคะ ก็จะเป็นช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ความกว้างของหลุมที่เราจะทำการขุดลงไปในกระถางใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณความกว้างเท่ากับกระถางเล็กที่เราปลูกไปก่อนที่เราจะนำไปลงนะคะ ค่ะ ก็ไปฟังวิธีการดูแล แล้วก็วิธีการรดน้ำใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ
วันนี้ก็มาดูวิธีการดูแลรักษานะครับ ต้นเมลอนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางใบและทางลำต้นของเราครับ อันนี้ก็เป็นบิวเรียน้ำนะครับ ใช้สำหรับฉีดทางใบนะครับกำจัดพวกเพลี้ยแมลงนะครับ สี่วันก็จะลดครั้งหนึ่งครับ ลดสลับกับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็ได้ทำมาแล้ว ก็ได้ลดสี่วันเหมือนกันนะสี่วันครั้งหนึ่งครับ แล้วก็พาไปดูระบบเชือกนะครับ การผูกเชือกนะครับ อันนี้ก็เมลอนของเราก็ระยะเวลานะครับยี่สิบแปดวันแล้วครับ ตอนนี้ครับก็ได้ทำการผูกเชือกนะครับ อันนี้ให้เพื่อนเพื่อนๆดูวิธีการผูกเชือกนะครับของเรานะครับ อันนี้ก็ผูกแบบรอบเดียวนะครับ แล้วก็ให้ต้นเมลอนนะครับ พัน พันซ้ายนะครับ เพื่อที่ให้ขึ้นตามเกลียวนี่เห็นเห็นทุกคนเห็นหนวดของมันไหมครับ อันนี้คือมันจะพันไปตามลำต้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกแขนงที่แตกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้นของเรามันยังต่ำอยู่นะครับ ถ้าเราไว้อย่างนี้มันก็จะสูงช้านะครับ เราก็ทำการนะครับ ตัดนะครับ นี่นะครับ ตัดนะครับ ตัดออกมาครับ นี่ครับ ตัดนะครับทำการตัดแต่งนะครับ อ่า นี่นะครับ พอเราแต่งเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับ ลำต้นเรามันก็จะสูงขึ้นบนอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะไม่ออกข้างเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาระดีๆจากช่อง YouTube Channel ช่องเรา
การจัดการฟาร์มเกษตรบางพระ
คอยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
เออ